สวัสดีค่ะ พี่กายนะคะ พี่กายได้เข้ามาเรียนฝึกจิตด้วยฐานกาย หรือฝึกสมาธิแบบแดนซ์กับครูอลิซเป็นครั้งแรก พี่ไม่เคยไปเรียนฝึกสมาธิที่ไหนมาก่อน สิ่งที่พี่ได้สำหรับการเรียนนี้คือการตื่นเต้น มีความสุข กับการเรียน และสิ่งที่พี่เคยกลัว ว่าพี่ทำไม่ได้ พี่ไม่กล้า แล้วพี่ก็ได้ปลดปล่อยอารมณ์จากภายในสู่ภายนอก พี่รู้สึกว่าร่างกายของพี่ภายในเขาอยากจะมีความสุข อยากปลดปล่อยสิ่งที่อยู่ข้างในออกมา พอพี่มาเรียนคลาสนี้ พี่รู้สึกว่าพี่มีความสุขกับจุดนี้ กับตรงนี้ แล้วทำให้สมาธิของพี่เนี่ย พี่ว่ามันดีขึ้นอะจากการที่พี่เคยฝึกสมาธิตัวเอง ไม่เคยสำเร็จ สับสนเป็นในหัว แต่พอพี่มาอยู่ตรงจุดนี้ มาเรียนในคลาสนี้ พี่รู้สึกว่าพี่ดีขึ้น สงบลง จิตใจสงบลง สมาธิในสมองของพี่ มันไม่มีความคิด ไม่มีความสับสนอะไรเข้ามาในหัว ถึงมันจะมีอะไรแวบมา ก็ขอให้มันเป็นแค่ความคิดเฉยๆ พี่ก็รู้สึกมันเหมือนกับสิ่งที่พี่ขาดไปอ่ะ มันกลับมา แล้วพี่ก็ว่ามันแฮปปี้กับตัวพี่ แล้วพี่จะกลับมาเรียนใหม่กับครูอลิซนะคะ ขอบคุณค่ะ